1,000 บาทมีทอนในการรักษาสิว แรกว่าด้วยกระบวนการทำความสะอาดเลยตัวนี้เลยโฟมมูสนะครับตัวนี้ของไวทาร่านะตัวนี้สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะแล้วก็หน้ามันหน้าแห้งก็สามารถใช้ได้นะเพราะว่าใช้แล้วหน้าไม่แห้งเนาะผิวจะชุ่มชื้นด้วยนะครับสามารถที่จะกดออกมาเป็นฟองได้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะล้างหน้าได้อย่างสะอาดนะครับและตัวที่2นะครับก็คือยารักษาสิวนั่นเองครับแนะนำตัวนี้เลยนะครับผมทาก่อนล้างหน้านะครับประมาณ 5-15 นาทีนะครับแล้วก็ล้างออกเนาะแต่ก่อนใช้เนี่ยต้องปรึกษาก่อนนะครับอย่าซื้อใช้เองนะเพราะว่ามันสามารถทำให้เกิดการระคายเคืองได้นะเพราะฉะนั้นต้องได้รับคำปรึกษาอย่างถูกต้องในวิธีการใช้แล้วก็การอดทนรอด้วยนะครับตัวที่ 3 ก็คือตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เป็น Moisturizer Oil Control นะของ Acne Aid นั่นเองนะครับตัวนี้เพิ่งออกมานะครับก็ทาให้ความชุ่มชื้นได้ปกติเลยนะครับทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนได้เลย ตัวสุดท้ายสำหรับการรักษาสิวที่พลาดไม่ได้เลยนั่นคือครีมกันแดดนั่นเองตัวนี้เป็นเนื้อน้ำนะครับสีขาวเนาะแต่ทาแล้วหน้าไม่วอกนั่นเองนะครับ PA 4บวก SPF 50บวกนะครับก็ต้องใช้นะครับใครที่รักษาสิวแล้วไม่ทากันแดดเนี่ยถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับแล้วเพื่อนๆคนไหนใช้อะไรอยู่บ้างนะครับลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับมีกระบวนการไหนที่แตกต่างจากที่ผมแนะนำไปบ้างหรือเปล่านะครับหรือว่าใครเนี่ยอยากจะได้รับคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ครับ